นะคะมี4ปัจจัยนะในการที่เลือกซื้ออสังหาในย่านท่าเรือมาฝากกันนะคะทุกคนนะอันแรกสุดจะเห็นเป็นในเรื่องของนะเขาเรียกว่าทำเลแหล่งที่ตั้งเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตั้งใกล้ท่าเรือนั้นนะเขาเรียกว่าแน่นอนละการเดินทางนั้นย่อมสะดวกนะและรวดเร็วด้วยนะคะปัจจัยที่2ก็คือว่าเป็นเรื่องของนะการเดินทางเข้าออกเพราะว่า คอนโดที่ตั้งอยู่นี้นะเดินทางเข้าออกได้ทั้งทาง รถนะและก็ไปทางเรือก็ได้นะ ออกไปเดินข้างหน้าเนี่ยจะเป็นถนนเมนนะด้านหลังก็จะเป็นถนนเมนอีกเส้นหนึ่งซึ่งสะดวกมากทีเดียวอันที่3เป็นเรื่องของการสัญจรไปมาการสัญจรนั่นหมายความว่าทำให้ได้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการที่เราจะไปทำงานนั่นเองก็โดยสารได้ทั้งทางรถและก็ทางเรือนั่นเองนะคะอย่างรวดเร็วมากมายนะและที่สำคัญที่ตั้งตรงนี้ก็ใกล้แหล่งสุวรรณภูมิด้วยนะคะอันที่4ก็เป็นเรื่องของนะสันทนาการที่นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าจะเป็นฟิตเนสและก็มีซาวน่าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีในส่วนของนะสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะคะนี่คือนะปัจจัยหลักในการที่นะคนมานิยมนะเลือกซื้อคอนโดย่านท่าเรือนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งเกร็ดความรู้ที่ควายนำมาฝากกันนะคะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากติดตามกันนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันค่ะฝากติดตามเพจครูไออสังหาด้วยนะคะวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหาไม่ว่าบ้านที่ดินคอนโดโรงแรมสนามกอล์ฟนะคะไปติดตามครูไอได้ยินดีให้คำปรึกษานะคะคราวหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ